ก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบเจอกันอีกคลิปหนึ่งสำหรับชุดแนวทางของเรา <coughs> คลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้สรุป ชุดฟันธงล่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาดูชุด 2 ตัวบนกัน ว่าจะได้เป็นชุดสรุปชุดไหนนั้น ที่แน่นอน เราก็มาติดตามดู ชุดแนวทางของเรากันนะครับ ก่อนที่จะไปดูแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าทุกๆ แนวทางอาจจะมีเข้าหรือหลุดก็ได้ ดังนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ เราเองก็ไม่รู้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหน ก็พิจารณาให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้นะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นชุดสรุปของเรา ก็ ตัวเลขก็จะมีเยอะประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็จะเป็นชุดเต็มชุดตัดชุดอะไรของเรา จนจะมาถึงบทสรุปของเราทีนี้ ไอ้งวดนี้ผมคิดว่าผมจะเป็นชุดสรุป ผมจะเอาเป็นเลข ที่ผมชอบนะเพื่อน ชุดบนเนี้ยผมจะเอาเป็นเลขพี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะคัดออกมาจากชุด เต็มชุดตัดของเรา <coughs> ว่าชุดเลขพี่น้องจะมีตัวไหนบ้าง ก็ มา เป็นชุดใหม่ของเราไป ก็ คือชุดสรุปบนเนาะอันนี้เป็นชุดสรุปบนดีกว่า บนของเรา ส่วนเลขพี่น้องนั้นที่ผมจะดึงไป ก็จะมีอยู่ ตามนี้นะเพื่อนก็คือ ตัวแรกก็คือ 1 2 ก็ หลัก 10 จะเข้าอยู่ที่เลขคี่ก็ผมจะจับไปแบบตามหลักเลยนะเพื่อนก็คือหลัก 10 เป็นเลขคี่ ส่วนหลักหน่วยนั้นเรายัง ไม่รู้ว่าจะเป็นคู่หรือคี่เพราะว่าสูตรทั้งสองสูตรมันไม่ตรงกัน เดี๋ยวเราจะจับไปตาม หลัก 10 ไปเลยนะครับ ก็คือชุด 1 2 แล้วก็ 3 4 5 4 5 6 แล้วก็ 7 6 7 6 7 8 9 0 ผมแถมเบิ้ลตัวหนึ่งคือ 33 มันจะมีถึง 2 4 6 8 ชุด เดี๋ยวผมจะเน้นให้ชุดเดียวนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะเน้นให้ชุดเดียว ส่วนตัวที่ชอบ ผมจะเน้นให้อยู่ชุดเดียว สำหรับชุดพวกนี้ก็มาจากชุด เต็มของเราก็คือชุดนี้ ส่วนตัวเด่นนั้นงวดนี้ผมคิดว่าน่าจะมาถึง 2 ถึง 3 ตัวนะเด่นชุดนี้เดี๋ยวผมจะเขียนให้เพื่อนก็คือ เด่น ให้เด่น ให้เด่นไปที่ 6 7 9 0 เพื่อนๆสังเกตดูชุดนี้นะ เขาจะมาถึง 2 ถึง 3 ตัวสำหรับชุดนี้ มา 2 ถึง 3 ตัว รอดู ว่าจะเป็นชุดไหน ดังนั้นแล้วเพื่อนๆก็คงจะรู้นะเพื่อนๆว่า ผมให้เด่นชุดนี้ไปผมจะเน้นอยู่ชุดไหน ก็คือ ชุดแรก คือ 6 7 ก็คือชุดนี้ เลขพี่น้องส่วนมากผมจะเอาชอบแบบเลขพี่น้องนะงวดนี้แล้วก็ 90 ที่ว่าชอบ ที่สุดเลย ผมคิดว่าน่าจะเป็น 76 นะเพื่อนงวดนี้ ก็เข้าในตำแหน่งของหลัก10หลัก10ของเราได้เลขคี่ส่วนหลักหน่วยของเรานั้นสูตรหนึ่งได้เลขคู่สูตรหนึ่งได้เลขคี่ดังนั้นแล้วผมก็เลยจับแบบให้ ตรงตรงหลักเลยชุดนี้สำหรับชุดบนของเรา ถ้าเกิดว่า เราจะมาจับเป็นคู่ชุด3ตัวล่ะ คู่ชุด3ตัวนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดู คู่ชุด3ตัวก็คือ9ไอ้6 7 9 0ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเขามาครบ เดี๋ยว น่าจะมาครบเดี๋ยวเขียนนี้ก่อน น่าจะมาครบนะสำหรับชุดนี้ถ้าเกิดว่า <coughs> เขามาครบ3ตัวจริงๆมันก็จะจับคู่ชุดวินได้อยู่ เดี๋ยวนะ ก็คือ9 0 6 9 0 7แล้วก็ 9 6 7 0 6 7 ก็จะมีอยู่ตามนี้ถ้าเกิดว่าเข้ามาครบจริงๆเพราะว่าที่ว่าผมให้เด่น9และ 90 แล้วก็ 67 คือผมเอามาจากชุดหลังบ้านของเรา ที่ชนกันเยอะที่สุดก็คือ 67 นะเพื่อนรองลงมาก็ 90 ก็คือ 1 2 3 4 5 ชุด ชนกันมากถึง 5 ชุดส่วน 90 นั้น 1 2 3 4 4 ชุดดังนั้นแล้วชุด 67 เนี่ยผมก็เลยจะให้เด่นไปที่ชุด 67 ของเรา 76 ถ้าเกิดว่าให้จับให้ถูกหลักนะถูกหลักหลัก 10 ของเราเป็นเลข คี่เนาะก็คือ 76 ก็เป็นเลขพี่น้องนั่นแหละเพื่อนๆแล้วก็ 90 ก็คือชุดนี้ 90 หลัก 10 ของเรา มันได้อยู่ที่อะไรนะ ได้อยู่ที่ เลขคี่ดังนั้นแล้วเราก็ให้ชุด 90 เป็นตัวรองไปสำหรับชุดบนของเรา แล้วก็ชุด 3 ตัวผมอยากจะเสริมเพิ่มเติมเสริมให้อีกนิดนึง เพราะว่าชุดนี้ผมบอกก่อนนะเพื่อนๆมันจะไม่ตรงหลักนะอย่างเป็น ไอหลัก 10 นะเป็นอย่าง 970 ไม่งั้นก็ 790 ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับชุดนี้ เพราะว่าหลัก 10 ของเรานะเป็นเลข คี่เนาะอย่างนี้ก็ 976 หรือ 796 ประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับ2ชุดนี้ ให้กลับตัวกัน แล้วก็ไอชุดนี้ก็จะเป็น 096 มันจะได้ตรงหลักก็ลองกลับตัวดู มาดูไอชุดเพิ่มเติมของเราสำหรับชุด 3 ตัวที่ติด 76 ล่ะที่เราลงไปในช่วงคลิปแรกๆที่ 76 นั้นก็จะเป็น 676 776 อันนี้จะแบบตรงหลักสักหน่อยนะเพื่อนๆก็คือเดี๋ยวผมจะลงไปนี่ให้นะ 676 6 7 6 แล้วก็ 776 7 7 6 อีกชุดหนึ่ง 5 7 6 5 7 6 ก็จะเป็นอยู่ชุดตามนี้ ที่เน้นที่ชอบนะเพื่อน ผม ว่าชอบที่ 76 76 นั้น ผมคิดว่า น่าจะอยู่ที่ 2 ชุดนี้นะเพราะว่าหลักร้อยเราได้หลักร้อยชุดนี้ เราได้ เด่นอยู่ที่เลข 5 เลข 7 เลข 9 เลข 5 เลข 7 อันนี้ก็ตรงหลักอันนี้ก็เลข 5 ดังนั้นแล้ว ชุดที่ ตรงหลักหน่อย ผมจะเน้นอยู่ที่ชุดนี้ สำหรับชุด3ตัวนั่นเพื่อนแต่ก็ ห้ามตัดทิ้งก็ได้เอาเป็น เรามาเน้นตัวเด่นของเราเนี่ย แต่สำหรับที่ติดศูนย์ก็อย่าประมาทนะเพื่อนติดศูนย์ของเราก็จะมีเด่นอยู่ตามนี้แต่เรา สรุปไปแล้วก็คือ76เราก็เลยต้องดึง76มาเป็นชุด จับชุด3ตัวก็เลยเป็นชุดนี้ไปส่วนที่ใครชอบที่ เลข0ก็เอาเป็นตัวรองไว้ก็จะมีอยู่แค่5ชุด6ชุดเอง1 2 3 4 5 6ชุดที่ติดเลข0เพราะว่า0นี้ก็ไม่ธรรมดานะ0ก็เด่นมาพอสมควรเพราะว่า เพื่อนๆดูไอ้พวกที่ว่าติด0เนี่ย ติด0ติด0ติด0ติด9เนี่ย ผมเลยดึงพวกไอ้เลข9มา ก็จะอยู่ประมาณนี้นะสำหรับชุดไอ้เลขบน ก็คือที่เน้นๆหน่อยก็คือ76ชุดเดียวรองลงมาก็90สำหรับชุดนี้ และทีนี้ชุด3ตัวของเราก็จะมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 7ชุดเราก็จะเน้นให้อยู่แค่2คู่ชุดก็จะเป็นชุดนี้ ก็ ลองเอาไปพิจารณาดูว่าชอบตัวไหนไหมยังไงเพราะว่าผมคิดว่า ยังไงยังไงซะงวดนี้ไม่เบิ้ลก็พี่น้องต้องมีมาให้เห็นไม่บนก็ล่างแน่นอนสำหรับงวดนี้ส่วนล่างของเรานั้น ก็สรุปเป็นที่เรียบร้อยไป ที่เรียบร้อยแล้วก็จะมีอยู่แค่ ไม่กี่คู่ชุดนะเพราะว่าเราก็ไปเน้นอยู่แค่3คู่ชุดมั้งเลขล่างของเราก็ลองไปย้อนดูคลิปได้ว่าเป็นชุดไหนนั้นอ่ะคลิปนี้ก็มาสรุปเป็นที่เรียบร้อยก็ ให้ วัดใจกันถ้าเกิดว่าวัดใจกันจริงๆก็จะวัดใจอยู่ที่76ชุดเดียว นอกนั้นก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปเป็นตัวลองเอาก็แล้วกันส่วนชุด3ตัวนั้นก็เอาตามที่ชอบนะ แต่ว่า ตัวเลข3ชุด3ตัวก็แค่นี้เอง ก็ไม่น่าจะเกินกำลังของเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าเขาออกมายังไงมันก็คุ้ม ก็ไม่ต้องไป ซื้ออะไรมากมายเอาพอ ติดไม้ติดมือพอได้ลุ้น ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราค่อยมาพบเจอมาคุยกัน ยังไงยังไงซะก็พูดคุยคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าตัวนี้เด่นนะตัวนี้ดับนะตัวนี้ยังไงยังไงก็พูดคุยมาทักทายกันมาเอาคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไป พบเจอกันในคลิปหน้าก็แล้วกันบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ